กางตัวเลขอาวุธตะวันตกส่งยูเครน ยานเกราะกว่า สี่พัน หน่วย และปืนใหญ่อังกฤษ สี่ร้อย กว่าหน่วย โดนรัสเซียถล่มพังหมด จากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่านักวิเคราะห์ตะวันตกได้มีการคำนวณจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ส่งมอบให้กับยูเครนตั้งแต่เริ่มการใช้การป้องกันทางทหารของรัสเซีย ฝ่ายตะวันตกได้มีการคำนวณปริมาณความช่วยเหลือทางทหารที่ส่งให้แก่ยูเครนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กล่าวคือตั้งแต่เริ่มต้นปฏิบัติการพิเศษของรัสเซีย บูมเบิร์กได้มีการเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยอ้างอิงถึงเว็บไซต์การวิเคราะห์การป้องกันประเทศเนเธอร์แลนด์และการวิจัยที่เกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารโอริกตามที่นักวิเคราะห์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการป้องกันทางทหารของรัสเซีย ยูเครนได้รับมากกว่า สี่พัน หน่วยยานเกราะต่างๆ ปืนใหญ่ การบินต่อสู้ และระบบอาวุธต่างๆ โปรดทราบว่าในบางตำแหน่งข้อมูลอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อภาพรวม ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบอบเซเลนสกี้ได้รับรถถัง สี่ร้อยสิบ คัน ตัวอย่างโซเวียต การส่งมอบดำเนินการโดยประเทศในยุโรปตะวันออก รวมถึงโปแลนด์ สาธารณรัฐเช็ก สโลวีเนีย และอื่นๆ ยูเครนยังได้รับยานเกราะต่อสู้ทหารราบสไตล์โซเวียต สองร้อยห้าสิบ คัน เรือบรรทุกบุคลากรหุ้มเกราะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน รวมถึงเรือบรรทุกบุคลากรหุ้มเกราะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ของอเมริกา สามร้อย คัน ที่มีการดัดแปลงต่างๆ และ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยานเกราะบรรทุกบุคลากร นอกจากนี้กองทัพยูเครนยังได้รับยานพาหนะ เก้าร้อยยี่สิบห้า คัน พร้อมการป้องกันทุ่นระเบิด เอ็ม อาร์ เอ พี ที่ได้รับการปรับปรุง ซึ่งรวมถึงอเมริกัน เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ Mac Pro สี่ร้อยสี่สิบ คัน Bushmaster ของออสเตรเลีย เก้าสิบ คัน Wolfhound และ Mastiff ของอังกฤษ รวมถึงยานพาหนะล้อเลื่อนอเนกประสงค์เคลื่อนที่สูง หนึ่งพันห้าร้อย คัน รวมถึงอเมริกัน Humvee หนึ่งพันสองร้อย คันสำหรับปืนใหญ่ สองร้อยสิบ ปืนครกอเมริกัน เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และ เจ็ดสิบสอง ปืนครกลำกล้อง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร การติดตั้งปืนใหญ่อัตราจรมากกว่า สี่ร้อย หน่วยจากอังกฤษ โปแลนด์ เยอรมนี และสหรัฐอเมริกา ระบบจรวดหลายลำกล้อง เก้าสิบห้า หน่วย รวมถึง สามสิบแปด อเมริกัน ไฮมาร์ส เอ็ม แอล อาร์ เอส มากกว่า สี่สิบ เอ็ม แอล อาร์ เอส จากโปแลนด์ และจากสาธารณรัฐเช็ก ดัดแปลงจากรัสเซียนแกรด ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบต่อต้านอากาศยานอัตราจรเกพาดของเยอรมนี สามสิบเจ็ด ก้อน แบตเตอรี่ นาซาม แปด ก้อน และก็ได้รับ สอง ก้อนอยู่ในโครงการ หก ก้อน แบตเตอรี่แพทริออต สอง ก้อน ยังไม่ได้ติดตั้ง ระบบขีปนาวุธสเตลล่า สิบ เอ็ม เอส หก ก้อน จากสาธารณรัฐเช็ก หก สตอร์เมอร์ ระบบขีปนาวุธจากสหราชอาณาจักร ระบบต่อต้านอากาศยานอื่นๆ จากสโลวาเกีย เยอรมนี สเปน ฝรั่งเศส และโปแลนด์สำหรับการบินมีเครื่องบินโจมตีซู ยี่สิบห้า ที่ผลิตโดยโซเวียต สิบสี่ ลำ ที่ซื้อจากนาโตจากบัลแกเรีย และโอนไปยังเคียฟ เครื่องบินจู่โจมซู ยี่สิบห้า สี่ ลำ จากมาซิโดเนียเหนือ เฮลิคอปเตอร์มิก สิบเจ็ด ยี่สิบ ลำ จากสหรัฐอเมริกาไปยังอัฟกานิสถาน เฮลิคอปเตอร์โซเวียต สิบเอ็ด ลำ จากสาธารณรัฐเช็ก สาธารณรัฐสโลวาเกีย และลัตเวีย เรือเวสต์แลนด์ซีคิงของอังกฤษ สาม ลำ เฮลิคอปเตอร์คามอฟที่ผลิตในรัสเซีย หก ลำจากโปรตุเกส ยูเครนยังได้รับโดรนบารักตา ที บี ทู มากกว่า สามสิบ ลำจากตุรกี โดรนบารักตา ที บี ทู อีก สอง ลำ ได้รับการบริจาคให้กับเคียฟ โดยลิทัวเนียและโปแลนด์ กระสุนสวิชเบลดของอเมริกาหลายร้อยลำ โดรนสอดแนม สี่ร้อยสิบห้า ลำ อย่างไรก็ตามยังมีอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ โดรน เรือ อุปกรณ์เรดาร์ และระบบอื่นๆ ตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดเล็กต่างๆ และกระสุนขนาดต่างๆ เครื่องแบบอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย ในขณะเดียวกันเซเลนสกี้ยังคงมีการเรียกร้องให้ตะวันตกเพิ่มเสบียงอาวุธ
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม